หลังจากที่เราได้เผยแพร่คลิปออกไปนะครับ เราก็ได้ติดต่อประสานไปยังญาติของคุณยายนะครับ เพื่อที่จะสอบถามข้อมูลว่าปัจจุบันเนี่ยคุณยายอาการเป็นยังไงบ้างปลอดภัยหรือยัง นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้คุยเนี่ยเราก็ได้รับรู้เหตุการณ์นะครับ ว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงที่น่ากังวลมากๆ เพราะว่าคุณยายมีภาวะหัวใจหยุดเต้นนะครับ จนทางแพทย์ต้องปั๊มหัวใจขึ้นมานะครับ คือสภาวะนี้เกิดขึ้นได้เวลาเราถูกงูเห่าและงูจงอางกัดครับ เพราะว่ามันอาจจะมีอาการช็อกแล้วก็หัวใจวายได้ นะครับ แต่พอมีการปั๊มขึ้นมาให้เซรุ่มนะครับ แล้วก็รักษา ปรากฏว่าปัจจุบันคุณยายพ้นขีดอันตรายครับ ปลอดภัยแล้วก็ตอนนี้สามารถถอดเครื่องช่วยหายใจนะครับออกได้แล้วนะครับ แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือมันจะมีปัญหาเรื่องของภาวะการสูญเสียกล้ามเนื้อ เนื่องจากว่าพิษของเขาเนี่ยมีฤทธิ์ในการทำลายเนื้อเยื่อนะครับทำให้ผู้ถูกกัดนะครับหลังจากที่ปลอดภัยแล้วนะครับ กลับไปรักษาเนี่ยอาจจะเกิดภาวะที่ต้องรักษาบาดแผลกันอีก นะครับ ซึ่งในกรณีที่ถูกกัดนิ้วเนี่ยก็มีความน่ากังวลก็สูงนิดนึง เพราะว่าตรงบริเวณนิ้วเนี่ยจะมีกล้ามเนื้ออยู่น้อยมากนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเกิดสูญเสียไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่มีมาทดแทน ตรงนั้นอาจจะเหลือแค่กระดูกนะครับ แล้วอาจจะต้องถูกตัดออกไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ตรงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณยาย นะครับ แล้วก็หวังว่าการรักษาทางการแพทย์เนี่ยจะช่วยรักษานิ้วของคุณยายเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็อยากที่จะอวยพรคุณยายนะครับ ว่าให้หายเร็วๆครับ แน่นอนครับ การที่เรากำลังนอนอยู่ในบ้านของเรานะครับ อันเป็นสถานที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่นและปลอดภัย แล้วจู่ๆเนี่ยมีงูเลื้อยเข้ามากัดถึงที่เนี่ย มันจะสร้างความหวาดผวา แล้วก็สร้างความรู้สึกไม่ปลอดภัยให้เราแน่นอน นะครับ เคสเหล่านี้นะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดจริงๆ เกิดขึ้นนานแล้วนะครับ เกิดขึ้นเยอะด้วยนะครับ และล่าสุดนี้ก็จะมีกรณีของผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ที่ท่านกำลังนอนอยู่ดีๆของท่าน จู่ๆก็มีงูเห่าตัวเคืองเนี่ยเลื้อยเข้ามาถึงที่ แต่เคสนี้โชคดีไม่ถูกกัดครับ เพราะว่าเธอหนีได้ทัน นะครับ จากเหตุการณ์ที่เริ่มเกิดขึ้นถี่ทำให้มีผู้ติดตามบางท่านส่งมาสอบถามนะครับว่าถ้าบังเอิญเนี่ยเราไปตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ นอนอยู่ดีๆงูเข้ามาถึงตัว เราจะมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไรถึงจะปลอดภัยนะครับ ดังนั้นในวันนี้เราเลยจะมีวิธีการสาธิตให้ดูครับว่า ถ้าบังเอิญเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับท่าน ท่านจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ
โอเคครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตนะครับ ในกรณีของคุณยายนะครับ ว่าเหตุใดนะครับ งูถึงสนใจมือของยายนะครับ แล้วก็เข้าไปกัดมือของคุณยายนะครับ โดยที่เราจะให้น้องทีมงานนะครับ จำลองเป็นคุณยายนะครับ แล้วก็ยื่นมือออกมาคล้ายๆคุณยายนะครับ โอเค เมื่อมือขยับนะครับ งูเขาก็เริ่มส่งเสียงขู่นะครับ อ่าเดี๋ยวลองทำคล้ายๆจังหวะแรกของคุณยาย ตอนแรกคุณยายเหมือนจะหยิบทิชชู่มาเช็ดปากนะครับ ก็คือมือมันจะขยับ เห็นไหมฮะ
ซึ่งเราก็ได้พยายามเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็พยายามวิเคราะห์ดูว่าโอกาสที่น่าจะเป็นมากที่สุดคืออะไร สุดท้ายเราก็ได้วิเคราะห์มาว่า งูเห่าเนี่ยที่เลื้อยไปกับคุณยายเนี่ยมันอาจจะมีความเข้าใจผิด คิดว่ามือของคุณยายที่กำลังขยับอยู่เนี่ย คืออาหารคือเหยื่อที่มันกำลังตามล่าอยู่ นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้มีการโทรสอบถามอาการคุณยายว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็ได้มีโอกาสพูดคุยถึงเหตุการณ์นะครับ แล้วบังเอิญนะครับญาติของคุณยายบอกว่าตอนที่ไปช่วยคุณยายออกมาแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย ตอนนั้นมีคางคกกระโดดมาหนึ่งตัว นะครับ ดังนั้นข้อมูลเพิ่มเติมนี้ก็ยิ่งสนับสนุนนะครับ สมมุติฐานของเราที่คิดว่ามันน่าจะเข้าใจผิด คิดว่ามือของคุณยายเป็นเหยื่อหรืออาหารนะครับ จังหวะที่คุณยายเอามือลง แล้วก็มีการขยับเนี่ย ทำให้มันเข้าใจผิดคิดว่ามือของคุณยายเป็นคางคกนั่นเอง
สิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ วิธีการปฏิบัติตัวนะครับ หากงูนะครับเข้ามาถึงตัวเรานะครับ ว่าเราจะปฏิบัติตัวยังไงนะครับ ถึงจะปลอดภัยนะครับ แต่การทำงานของเรานะครับ ก็จะมีการ safety นะครับ ขั้นสูงสุดนะครับ ก็จะมีนาอีทนะครับที่ช่วยนะครับ safety ทำอุปกรณ์นะครับ safety ที่ขานะครับ โดยการ ใช้ผ้านะครับ แล้วก็กระดาษลังพันทับอีกทีนะครับ แล้วก็นาอีทนะครับ ก็จะช่วย safety ในเรื่องของหากงูนะครับ มันเลื้อยไปในจุดที่เรารู้สึกว่ามันอันตรายนะครับ นาอีทก็จะเข้าชาร์จทันทีนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้นะครับ ก็คือเป็นเพียงการแนะนำนะครับ วิธีการปฏิบัติตัวนะครับ แต่ว่าการทำงานกับงูนะครับ มันเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการ safety ให้ดีที่สุดครับ นี่ครับ กระบวนการป้องกันของเราตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตนะครับ โอเค เจมส์นอนลงได้เลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการปล่อยงูนะครับ ให้เลื้อยเข้าไปหาน้องเจมส์นะครับ สถานการณ์แรกนะครับ ถ้าเราเห็นงูกำลังเลื้อยเข้ามานะครับ แล้วงูอยู่ในระยะที่ห่างจากเรา หนึ่งเมตรครึ่งขึ้นไปนะครับ อย่านิ่งรอนะครับ ให้รีบลุกหนีออกมาเลยครับ ในกรณีต่อไปนะครับ ถ้าหากว่างูมันถึงตัวเราแล้วนะครับ ให้เรานิ่งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับ ถ้าเราไปขยับนะครับ อาจจะเป็นการกระตุ้นนะครับ ให้งูตกใจ ซึ่งเขาอาจจะกัดเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องนิ่งไว้ก่อนนะครับ บางทีนะครับ ถ้าเรานิ่งๆนะครับ งูเขาก็อาจจะไม่สนใจเรานะครับ แล้วก็เลื้อยผ่านไปเฉยๆก็ได้ครับ ถ้าเป็นในกรณีที่งูมันอยู่บนตัวเรานะครับ เวลานี้เป็นเวลาที่อันตรายมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปขยับหรือไปทำอะไรที่มันเป็นการกระตุ้นงู เขาก็มีโอกาสกัดเราได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ พยายามนิ่งนะครับ ในเวลานี้นะครับ ทุกคนต้องใจแข็งนะครับ ผมเข้าใจนะครับว่ามันน่ากลัวนะครับ แต่เราต้องพยายามนิ่งให้ได้มากที่สุดนะครับ รอนะครับ รอเวลาจนงูเลื้อยลงจากตัวเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเลื้อยลงไปแล้วนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ พยายามหาจังหวะนะครับ พลิกตัวออกมาอย่างรวดเร็วครับ
คือผมเนี่ยเนื่องจากว่ามีคนสอบถามมานะครับผมก็มีหน้าที่ต้องอธิบายตามข้อเท็จจริงนะครับที่ไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องนะครับหากคุณกำลังเข้าใจว่าผมเนี่ยรักงูโลกสวย ผมต้องบอกว่าคุณเข้าใจผิด เพราะทุกวันนี้สิ่งที่เราทำนะครับคือการนำความรู้เรื่องงูเนี่ยมาอธิบายต่อสังคมเพื่อให้คุณรู้ว่าคุณต้องอยู่อย่างไรถึงจะปลอดภัยนะครับให้คุณรู้ว่างูตัวไหนมีพิษไม่มีพิษให้คุณรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดอุบัติเหตุงูกัดเราจะมีวิธีการปฐมพยาบาลอย่างไรเราถึงจะปลอดภัย ดังนั้นสิ่งที่เราทำทุกวันนี้จริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์กับทั้งงูและที่สำคัญที่สุดก็คือกับคนนี่แหละครับเคสล่าสุดก็จะมีเคสของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดน่านนะครับชื่อว่าโรงเรียนบ้านดอนไพวันคือโรงเรียนตรงนี้จะเป็นชาติพันธุ์ม้งแล้วก็โรงเรียนมีการสร้างติดป่านะครับซึ่งทำให้งูหลายชนิดเข้ามาโดยเฉพาะงูพิษอย่างงูเห่างูทัศมิงคางูเขียวหางไหมนะครับเคสล่าสุดมีน้องถูกงูเขียวหางไหมแล้วก็งูเห่ากัดนะครับจนคุณครูรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆแล้วนะครับก็เลยประสานเราให้เราไปช่วยเหลือในเรื่องของการแก้ปัญหาแล้วก็ไปให้ความรู้กับเด็กๆนะครับแต่ทางโรงเรียนเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนที่งบประมาณไม่เพียงพอนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่จะมาช่วยเหลือตรงนี้ได้แต่ว่าเขามีความกังวลว่าเด็กๆจะได้รับอันตรายมากกว่านี้ก็เลยติดต่อให้เราไปช่วย เราเองก็ไม่มีครับ ในการที่เราจะเดินทางไปช่วยคนหรือว่าไปไหนตอนไหนเนี่ยเราต้องพยายามขับเคลื่อนเองนะครับซึ่งเราก็รู้สึกว่าความรู้เหล่านี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะมีการนะครับออกผลิตภัณฑ์นะครับมี wristband นะครับมีหมวกและเสื้อรุ่นงูงวงช้างใครก็ตามที่อยากจะร่วมทำสิ่งดีๆอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะไปให้ความรู้แล้วก็สร้างความปลอดภัยให้น้องๆนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ในเพจ Nick Wildlife นะครับหรือบางท่านอาจจะอยากซื้อเสื้อหรือว่าซื้อหมวกไปฝากน้องๆก็ติดต่อมาในเพจ Nick Wildlife ได้เช่นกัน ตรงนี้มันเป็น passion ของเรานะครับเราทำด้วยความรู้สึกนะครับการที่เราได้ไปช่วยเหลือคนการที่เราได้ไปทำอะไรที่มันท้าทายมันคือความสุขของเรานะครับดังนั้นเราก็จะพยายามขับเคลื่อนเท่าที่เราจะทำได้นะครับดังนั้นถ้าใครอยากจะมาทำสิ่งเหล่านี้ด้วยกันก็ติดต่อได้ในเพจ Nick Wildlife ครับ